สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นเรื่องจำนวนจริง เป็นการทบทวนให้เฉยๆนะ จะเป็นแค่บางส่วนของบท แล้วก็ให้ดูแค่บางแบบที่เราจะได้ใช้บ่อย เพราะรู้สึกหลายคนลืมไปแล้ว ก็เรื่องแรกก็คือการเขียนเซตของจำนวนจริง ก็มีเขียนได้3แบบนะ เขียนให้เป็นทั้ง3แบบ มีแบบใดแบบหนึ่งก็เขียนแบบที่เหลือออกมาได้ อันบนคือเขียนเป็นเซต หมายถึงเอาทุกตัวเลยตั้งแต่ 5 แต่ไม่เอา 5 เป๊ะๆ จนไปถึง 10 6 ก็เอา 7 ก็เอา 8.3 ก็เอา 10 เป๊ะๆก็เอา ถ้าเอา 10 เป๊ะๆก็ใช้เครื่องหมายนี้ แต่ไม่เอา 5 เป๊ะๆก็เครื่องหมายนี้ ก็เอาทุกตัวที่อยู่ระหว่างนี้ด้วยนะ ถ้าเขียนแบบนี้ก็ได้ หรือเขียนเป็นเส้นจำนวนก็ได้ ถ้าไม่เอาเป๊ะๆก็จะเป็นวงขาว แต่ถ้าเอาตรงนั้นเป๊ะๆก็เป็นวงดำ โอเคเนาะ มีแบบใดแบบหนึ่งก็เขียนแบบที่เหลือให้เป็น อันนี้อีกตัวอย่างหนึ่ง ก็คืออันนี้เอาตั้งแต่ลบ infinity ถึงลบ1เลย union กับเอา2จนถึง infinity คือเอาทั้งคู่ เขียนแบบนี้ก็ได้ หรือเขียนเป็นเส้นจำนวนก็จะได้แบบนี้ โอเคเนาะ การแก้อสมการ คือเวลาเจออสมการต้องแก้แบบนี้เสมอนะ อย่าคิดไปเอง ก็วิธีการแก้คือทำให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็น0แล้วฝั่งที่เหลือเป็นก้อนที่คูณกันอยู่ จุดสำคัญคือไอ้ก้อนที่คูณกันอยู่ข้างหน้า x ต้องไม่มีลบอยู่ อันนี้ไม่มีเนาะก็โอเค ขั้นแรกเอาเลขที่ทำให้แต่ละวงเล็บเป็น0มาเขียนลงเส้นจำนวน อันนี้อันแรกก็คือ x เป็นลบ1อีกอันก็คือ x เป็น2จากนั้นฝั่งขวาสุดใส่บวกเข้าไปเสมอ ฝั่งขวาสุดเป็นบวกเสมอ พอผ่านเลข2เราก็ดู อันนี้เลขชี้กำลังเป็นเท่าไหร่ ถ้าเป็นเลขคี่เราจะสลับจากบวกเป็นลบจากลบเป็นบวก แต่ถ้าเป็นเลขคู่เราจะไม่สลับปล่อยไว้เหมือนเดิม ถ้าบวกก็บวกเหมือนเดิม ลบก็ลบเหมือนเดิม แต่อันนี้มันกำลังหนึ่งทั้งคู่เนาะ ก็คือกำลังเลขคี่ยังไงก็ต้องสลับ อันนี้บวกมาผ่านเลข2ก็เป็นลบ จากนั้นเดินทางมาต่อผ่านลบ1คราวนี้ก็สลับเป็นบวก คือถ้ามันกำลังหนึ่งหรือกำลังเลขคี่เนาะสลับเสมอเลย ขวาสุดเป็นบวกเสมอ พอผ่านก็สลับบวกลบบวก แล้วข้อนี้ถ้ามีเท่ากับใช้หัวดำ ส่วนถ้าไม่มีเท่ากับใช้หัวขาว อันนี้มีเท่ากับเลยใช้หัวดำ ถ้ามันมากกว่า0ก็จะไปช่วงบวก ส่วนถ้ามันน้อยกว่า0ก็ไปช่วงลบ ข้อนี้มันมากกว่า0เราก็เลยโยงไปช่วงบวก คือคำตอบของเรา โอเคเนาะ ถ้าเขียนเป็นเซตคือแบบนี้ ส่วนเหตุผลว่าทำไมเราดูอย่างนี้แล้วมันได้คำตอบ ก่อนอื่นเริ่มมาจากตรงนี้ เราสังเกตว่าข้างหน้า x เราจัดให้ไม่มีลบเนาะ ก็คือถ้า x อ่ะเป็นเลขเยอะๆไปเลยแบบเป็น1ล้านเป็น1แสนอ่ะ ลองคิดดูว่าไอ้ก้อนนี้จะเป็นบวกหรือลบ เป็นบวกใช่ไหมถ้า x เป็นเลขเยอะๆฝั่งขวาสุดเลยเป็นบวกเสมอ แต่เมื่อผ่านเลข2ลงมาตอนนี้ x เราอยู่ระหว่างลบ1กับ2ช่วงนี้ลองดูว่าก้อนนี้เป็นบวกหรือลบ ถ้า x อยู่ระหว่างลบ1กับ2เช่น x เป็น0แล้วกัน มันจะได้ก้อนแรกเป็นบวกแต่ก้อนหลังเป็นลบ หมายความว่าถ้า x เราอยู่ในช่วงเนี่ย มันจะได้ลบก้อนหนึ่งบวกก้อนหนึ่งคูณกันก็ออกมาเป็น ลบแสดงว่าก้อนนี้จะเป็นลบ เมื่อ x อยู่ในช่วงนี้เราเลยเขียนลบเข้าไป จากนั้นนึกภาพต่อ พอ x เราน้อยกว่าลบ1ลงมาน้อยๆหรือ x เป็นเลขน้อยๆมันจะได้ติดลบทั้งสองวงเล็บ แต่ลบคูณลบเป็นบวก ดังนั้นถ้า x น้อยๆไอ้ก้อนเนี่ยมันจะออกมาเป็นบวก เราก็เลยเขียนบวกในช่วงนี้ ข้อนี้เราต้องการช่วงที่ก้อนเนี่ยมันมากกว่าเท่ากับ0เราก็ต้องเลือกช่วงที่ก้อนนี้มันเป็นบวกโอเคเนาะอันนี้คือที่มา แต่ว่าถ้าคนไม่เข้าใจที่มาก็ไม่เป็นไรทำเป็นก็พอแต่ถ้าเข้าใจก็จะดีมากๆเลย โอเคข้อต่อมาเหมือนเดิมเนาะใส่เลขที่ทำให้แต่ละวงเล็บเป็น0อย่าลืมจัดให้อีกฝั่งเป็น0เสมอ ก็พยายามอย่าคิดไปเองเนาะต้องแก้อย่างนี้เสมอถ้าเป็นอสมการ จากนั้นขวาสุดบวกเสมอ ผ่าน4มาก็สลับ ผ่าน3มาก็สลับ ผ่าน1มาก็สลับ ข้อนี้ไม่มีเท่ากับก็เลยเป็นหัวขาวหัวขาวหมายถึงไม่เอาเลขพวกนี้เป๊ะๆ4เป๊ะๆไม่เอา3เป๊ะๆไม่เอา1เป๊ะๆไม่เอา มันน้อยกว่า0เราก็เลยเลือกช่วงที่เป็นลบตรงไหนมีลบโยงให้หมด โอเคเนาะเสร็จแล้วข้อนี้ก็เขียนเมสเซจคำตอบให้เป็น เอาทุกตัวเลยระหว่าง3ถึง4แต่ไม่เอา3เป๊ะๆไม่เอา4เป๊ะๆ เอาทุกตัวเลยที่น้อยกว่า1แต่ไม่เอา1เป๊ะๆโอเคไหม อย่างถ้าโจทย์มาแบบนี้เราก็ต้องแยกเป็น2วงเล็บเอง พอแยกเสร็จปั๊บเราก็เอามาเขียนเนาะอันนี้ก็มีลบ7กับลบ1อย่าลืมเรียงจากน้อยไปมาก แล้วก็บวกลบบวก ข้อนี้มีเท่ากับก็เป็นหัวดำ มันน้อยกว่า0เราก็โยงเข้าหาช่วงลบถ้ามากกว่า0ก็โยงช่วงบวก จบ เขียนเมสเซจคำตอบให้เป็น แล้วก็เขียนแบบนี้ให้เป็นแล้วก็อีกแบบหนึ่งเนาะ ข้อนี้ก็จะได้ว่า x อยู่ระหว่างลบ7กับลบ1ก็จะเป็นลบ7น้อยกว่าเท่ากับ x น้อยกว่าเท่ากับลบ1โอเคถ้าเกิดมีเลขชี้กำลังแบบนี้ทำยังไงก็เหมือนเดิม ใส่ไปก่อน1แล้วก็2แล้วก็4ขวาสุดเป็นบวกเหมือนเดิม พอผ่านเลข4เราสังเกต เลขชี้กำลังมันเป็น1เนาะที่ไม่เขียนคือกำลัง1ถ้ากำลังเลขคี่สลับเครื่องหมายกำลังเลขคู่ไม่สลับ อันนี้ผ่านเลข4กำลังเลขคี่ก็สลับ ผ่านเลข2เลข2มันกำลังเลขคี่ก็คือ3 3มันเลขคี่เราก็สลับ พอผ่านเลข1คราวนี้เลข1กำลังเลขคู่เราไม่สลับ คือถ้าเป็นบวกก็บวกเหมือนเดิมเป็นลบก็ลบเหมือนเดิม ข้อนี้น้อยกว่าเท่ากับก็หัวดำ เนื่องจากมันน้อยกว่าเท่ากับ0เราก็เอาช่วงลบเพราะว่ามันน้อยกว่าเท่ากับ0ข้อนี้ตอบแบบนี้ถ้า1ตัวเดียวก็เขียนเป็นเซตเลย แต่ถ้าเป็นช่วงก็เขียนเป็นช่วง เหตุผลเนาะที่มันไม่สลับเครื่องหมายเพราะว่าถ้ามันกำลังเลขคู่อ่ะมันไม่ส่งผลต่อการเปลี่ยนเครื่องหมายของทั้งหมดอยู่แล้วคือก้อนนี้ยังไงมันก็บวกไม่ว่าจะผ่านมันหรือว่ายังไม่ผ่าน มันก็ค่าเป็นบวกเหมือนเดิมก็เลยไม่ส่งผลถ้าเครื่องหมายบวกพอไอตัวนี้ก้อนข้างในเปลี่ยนเป็นลบแต่มันกำลังเลขคู่มันก็ไม่ส่งผลอะไรเนาะมันก็เป็นบวกเหมือนเดิม แต่ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นลบแล้วก็ลบเหมือนเดิมบวกก็บวกเหมือนเดิม ทำเป็นก็พอตอนนี้หวังแค่นี้แต่ถ้าเข้าใจได้ก็ดีลองนึกภาพดูนะ ต่อมาเหมือนเดิมเนาะเราเอาเลขที่ทำให้แต่ละวงเล็บเป็นศูนย์ใส่เข้าไป ลองหยุดดูก็ได้ จากนั้นขวาสุดเป็นบวก พอผ่านเลข4ก็ดูมันกำลังเลขคู่หรือเลขคี่มันกำลัง12เลขคู่แสดงว่าเมื่อผ่านเลข4เครื่องหมายไว้เหมือนเดิม ต่อมาผ่านเลข2มันกำลังเลขคี่เพราะว่ากำลัง1เนาะตรงนี้เราก็สลับเครื่องหมาย ต่อมาผ่าน1กำลังเลขคี่ก็สลับ ผ่านลบ1กำลังเลขคี่เพราะว่ากำลัง7ก็เลยสลับ ข้อนี้จริงๆนะมันจะเป็นหัวดำเพราะว่ามีเท่ากับเนาะแต่ต้องระวังถ้าเป็นเศษส่วน ถ้าเป็นเศษส่วนทำเหมือนเดิมทุกอย่างต่างแค่อย่างเดียวคือตัวส่วนห้ามเป็น0หมายความว่า x ห้ามเป็น1เป๊ะๆห้ามเป็น4เป๊ะๆเราเลยโบไปก่อนโอเคเนาะ จากนั้นค่อยเชื่อมันว่าเป็นมากกว่าเท่ากับมันมีเท่ากับก็ใส่วงดำข้อนี้มากกว่าเท่ากับ0ก็ไปช่วงบวกจบแล้ว มันก็จะไม่ยากไปกว่านี้สักเท่าไหร่แล้วแหละ ก็อันนี้มีครบเลยทั้งเศษส่วนทั้งแบบยกกำลังมีตัวเลข ก็ทำแบบนี้เป็นก็น่าจะเป็นเกือบทุกแบบแล้วแหละ โอเคอันนี้ข้อหนึ่งก็เหมือนเมื่อกี้เนาะเอาเลขที่ทำให้แต่ละวงเล็บเป็นศูนย์ใส่เข้าไป จากนั้นขวาสุดเป็นบวก พอผ่านเลข4ก็ดูมันกำลังเลขคี่เราก็สลับ ผ่านเลข1เลข1ตัวนี้เนาะกำลัง2กำลังเลขคู่เราก็ไว้เหมือนเดิม ผ่านลบ1กำลังเลขคู่คือกำลัง4เราก็ไว้เหมือนเดิม ผ่านลบ5ตัวนี้กำลัง1เราก็กำลังเลขคี่สลับ โบไปก่อนเลยไอ้ตรงที่เป็นตัวส่วนเนี่ยคือ x ข้ามเป็น1 x ข้ามเป็น4จากนั้นเราค่อยดูว่ามันมากกว่าเท่ากับ0มันมีเท่ากับเราก็ใส่วงดำไปที่เหลือ ข้อนี้มากกว่าเท่ากับ0ก็ไปช่วงบวกโอเคเนาะ มันมี3ส่วนเราก็ต้องเอามายูเนียนให้ครบ ไอ้วงเปิดแบบนี้คือไม่เอาตรงนั้นเป๊ะๆอย่างนี้ ส่วนถ้าเป็น infinity ลบ infinity นี่เปิดอยู่แล้วนะ ลบ5เป๊ะๆเอาเพราะว่าหัวดำลบ1เอาเพราะว่ามันหัวดำเนาะแล้วก็มีตัวเดียวเลยเขียนเป็นเซตแบบนี้เลย คือการเขียนแบบนี้ก็เซตนะแต่ว่าเป็นเซตที่แบบเอาทุกตัวในช่วงนั้นเป็นเซตจำนวนจริง ส่วนอันนี้เป็นเซตแบบมาตัวเดียวอ่ะก็เอาตัวเดียวมาเลยตรงๆ ถามว่าถ้าเจอโจทย์แบบนี้ทำไงอย่าเพิ่งรีบวาดนะ เวลาเราใช้เทคนิคนี้เราจำเป็นต้องให้ข้างหน้า x เป็นบวก อันนี้มันติดลบอยู่ สิ่งที่เราทำคือคูณลบ1เข้าไป2ฝั่ง จัดรูปให้มัน อันนี้คูณลบ1เข้าไปเนาะก็เลือกคูณเข้าไปช่องนี้ มันก็จะเป็นลบ1บวก x สลับให้สวยๆก็เป็น x ลบ1แต่ต้องระวังเวลาคูณลบ1ต้องสลับเครื่องหมายด้วย พอได้แบบนี้ปั๊บเราก็พร้อมวาดเส้นจำนวนแล้ว ลองทำเองนะ อย่างโจทย์แบบนี้เนาะ เราต้องคูณลบ1เข้าไปจัดให้ข้างหน้า x เป็นบวก แต่มันกำลัง7นะ ถ้าเราอยากคูณลบ1เข้าไปจัด เราต้องคูณเข้าไป7ครั้ง การคูณลบ1เข้าไป7ครั้ง เราก็ต้องสลับเครื่องหมาย อันนี้จากน้อยกว่าเท่ากับ ก็ต้องเป็นมากกว่าเท่ากับ แต่ถ้าคูณไป8ครั้งไม่ต้องสลับเนาะ เพราะว่าลบ1คูณไป8ครั้งก็เหมือนคูณ1อันนี้ต้องระวังนิดหนึ่ง ก็เพิ่มเติมอีกอย่าง ถ้ามีวงเล็บไหนมั่นใจว่าบวกเสมอ ไม่ต้องสนใจมัน คือถ้าพูดมักง่ายก็คือหารมันทิ้งสองฝั่ง แต่ว่าเพื่อไม่ให้แบบเราติดนิสัยหารตัวแปรทิ้ง ก็ใช้คำว่าไม่สนใจมันละกัน อย่างวงเล็บนี้ x กำลังสองอ่ะมันเป็นบวก มันมากกว่าเท่ากับ0อยู่แล้ว บวก9ไปอีก คราวนี้มากกว่า0ชัวร์ๆเลย เราก็ไม่ต้องสนใจมัน เวลาวาดก็มองแค่นี้พอ สาเหตุที่ไม่ต้องสนใจเนาะ เพราะว่าตัวที่เป็นบวกชัวร์ๆมันไม่ส่งผลต่อการเปลี่ยนเครื่องหมายอยู่แล้ว เวลาเราทำบวกลบบวกมันไม่ส่งผลเลยทั้งนั้น ก็ไม่ต้องสนใจมันเลย แต่ต้องมั่นใจก่อนนะว่าบวกชัวร์ๆแบบไม่มีทางเป็นศูนย์ด้วย ต้องมากกว่าศูนย์เท่านั้น ก็ไอเจอแบบนี้ระวังนิดหนึ่งนะ คือถ้าเกิดมีลบอยู่อ่ะเราก็ต้องคูณปรับไม่ให้ติดลบเนาะ อันนี้เราก็คูณลบ1ส่วน2เข้าไปปรับ ต้องสลับเครื่องหมายด้วย คือเป็นมีตัวเลขเฉยๆไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าห้ามมีลบติดอยู่ โอเคเนาะไม่ว่าข้างบนหรือว่าลบอยู่หน้า x โอเค ถ้าเจอแบบนี้ก็ถามว่าคูณไขว้ขึ้นไปเลยได้ไหม ไม่ได้นะ เพราะอสมการอะเวลาเราคูณไขว้ขึ้นไป เราต้องชัวร์ก่อนว่าบวกแน่ๆหรือลบแน่ๆ เราจะได้รู้ว่าต้องสลับเครื่องหมายไหม แต่อันนี้เราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยเนาะ x บวก1กับ x บวก4เนี่ย เราเลยคูณขึ้นไปแบบนี้ทำไม่ได้นะ อย่าเผลอทำ ถามว่าทำไงถ้างั้นเราก็ย้ายมาลบ พอย้ายมาลบก็ทำส่วนให้เท่ากันเนาะ แล้วก็จัดรูปนิดหนึ่งพอได้แบบนี้ก็มาเขียน ใครอยากรู้ว่าทำไงก็หยุดคลิปแล้วก็ลองดู เพราะนี้จริงๆไม่มีอะไร แค่ว่ามันหลายขั้นตอน ด้วยความที่เป็นการทวนก็จะไม่เน้นเยอะแบบนี้ โอเค ไม่มีอะไรเนาะ ถ้าอยากรู้ก็ลองหยุดคลิปดู แต่ว่าด้วยความที่เป็นการทวนอีกแหละ ก็จะแค่ให้รู้ว่าทำยังไงคร่าวๆก็พอ เพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องที่เราผ่านมาแล้ว โอเค ต่อมาค่าสมบูรณ์ ค่าสมบูรณ์ก็จะทวนให้เหมือนกัน ความหมายของมันตรงๆอ่ะคือถอดมาแล้วเอาค่าบวก อย่างอันนี้ก็จะได้5เนาะ อันนี้ก็ได้7แต่ขอให้เขียนแบบนี้ คือถ้าข้างในมากกว่า0มากกว่าเท่ากับ0อ่ะ ก็เขียนข้างในออกมาเลย แต่ถ้าข้างในติดลบขึ้นมา เราใส่ลบของสิ่งที่อยู่ข้างใน อย่างอันนี้ข้างในคือลบ7เนาะ มันติดลบ เวลาเราใส่ก็คือเอาลบไปข้างหน้ามัน แล้วมันจะเด้งกลับมาเป็นบวก อันนี้ก็ได้7ใช่ไหม อันนี้ก็เขียนเป็น120อันนี้ก็เป็นลบของสิ่งที่อยู่ข้างในก็คือลบลบ4คือถ้าข้างในมากกว่า0ก็เอาข้างในมาเลย ส่วนถ้าข้างในติดลบก็คือใส่ลบไปข้างหน้า แล้วก็เอาข้างในออกมาเห็นเนาะ อันนี้ข้างในติดลบ แล้วก็ใส่ลบเข้าไปข้างหน้า แล้วก็ข้างในออกมา อันนี้ข้างในเป็นบวกก็ถอดมาเลย อันนี้ลองคิดเองเนาะรูท5ลบ7มันควรจะได้บวกหรือลบ มันได้ลบ เราก็เลยใส่ลบไปข้างหน้าของก้อนข้างใน เพื่อมันจะได้เด้งกลับมาเป็นบวก และอย่าหลงเครื่องหมายลบกับค่าเป็นลบนะ ถึงมันมีเครื่องหมายลบ แต่ไอ้ก้อนนี้จริงๆมันบวกนะเนี่ย เพราะว่าข้างในมันติดลบเนาะ พอเราใส่ลบไปข้างหน้ามันก็เด้งมาเป็นบวก โอเคเนาะ อันนี้ลบกระจายเข้าไป ลองกระจายเอง อันนี้รูท5ลบรูท3มันได้บวก เราก็ลอกลงมาเลย อันนี้ก็ x กำลังสองเนาะ มันไม่ติดลบอยู่แล้ว เวลาเราทำนะ เราสนว่ามากกว่าเท่ากับ0หรือว่าน้อยกว่าเท่ากับ0คือมีส่วนซ้ำกันไม่เป็นไรนะ เรามองเข้าประเภทไหนก็ได้ทั้งคู่ ไอ้ตรงที่เป็น0เป๊ะๆอย่างอันนี้มันมากกว่าเท่ากับ0เราก็ถอดมาได้เลย อันนี้มากกว่าเท่ากับ0ถอดได้เลย มากกว่าเท่ากับ0ถอดได้เลย เพราะว่ามันก้อนกำลังสองเนาะ มันมากกว่าเท่ากับ0อยู่แล้ว อันนี้ก้อนกำลังสองมากกว่าเท่ากับ0พอใส่ลบไปข้างหน้ามันกลายเป็นน้อยกว่าเท่ากับ0ก็คือไอ้ก้อนข้างในเนี่ยมันติดลบ ค่าของมันติดลบ เวลาเราจะถอดก็คือถอดได้ แต่ว่าต้องใส่เครื่องหมายลบไปข้างหน้า ให้มันเด้งกลับมาเป็นบวก ส่วนอันข้างล่างนี้จะยากนิดหนึ่ง จริงๆอันข้างล่างมันบวกเสมอ แต่ว่าเราต้องลองจัดรูปดูนะ ถึงรู้ว่าบวกเสมอ ไม่ใช่เห็นกำลังสองแล้วบอกบวกเสมอ ถ้ากำลังสองแบบนี้ เพราะมันมีบวก 2x ต่ออีกไง ไม่ใช่กำลังสองเพียวๆแบบข้างบน ก็อันนี้วิธีลัดนะ ก็คือสังเกตก่อน จัดให้ข้างหน้า x กำลังสองนี้เป็นบวกก่อน ถ้ายังไม่เป็นก็จัด แล้วก็เช็ค ถ้า b กำลังสองลบ 4ac น้อยกว่า0เนี่ย มั่นใจได้เลยว่าบวกแน่นอนข้างใน แต่ว่าวิธีนี้ก็เคยพิสูจน์ไปแล้วแหละ ถ้าเรียนเรื่องจำนวนจริงก็พอ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้เรียนก็ถือว่าจำก็ได้ แต่ว่ามีวิธีที่ดีกว่านั้นก็คือจัดรูปเป็นกำลังสองสมบูรณ์ อันนี้เซฟมากแล้วก็ดีด้วย ถ้าอยากให้ทำเป็น ถ้าทำฝั่งขวาเป็นก็ไม่ต้องทำอันนี้เลยก็ได้ อันนี้เราจัดรูปเป็น x บวก1ทั้งหมดกำลังสองบวก6พอจัดแบบนี้สังเกตแล้วเนาะไม่มีทางติดลบแน่ๆ เพราะก้อนนี้ก็มากกว่าเท่ากับ0บวก6ไปอีก ยิ่งบวกใหญ่เลย ก้อนนี้ก็ถอดมาได้เลย เพราะว่ามั่นใจว่าข้างในเป็นบวก โอเคเนาะประมาณนี้ เวลาถอดไอ้พวกนี้ก็ต้องระวัง แต่ถ้ากำลังสองอยู่ข้างนอกก็ไม่ต้องใส่แอป เพราะว่าการที่เขียน x ข้างในได้ยังไงมันก็ต้องมากกว่าเท่ากับ0อยู่แล้ว โอเค เทคนิคการแก้ค่าสัมบูรณ์เนาะ อันดับแรกคือเหมือนเมื่อกี้ ถ้าถอดได้ก็ถอดเลย มั่นใจว่าบวกชัวร์ๆหรือมั่นใจว่าลบชัวร์ๆอันที่2เดี๋ยวสอน ส่วนอันที่3ก็ด้วยความที่เป็นการทวนเนาะก็จะไม่สอนถึงอันนี้ อันนี้แบบแรกก็คือถอดได้ก็ถอดเลย x กำลังสองมั่นใจว่าบวกก็ถอดเลย อันนี้ระวังนะอย่าใส่รูทสองฝั่ง เราจะไม่ใส่รูทสองฝั่งนะ เพราะเดี๋ยวคำตอบหาย ก็ย้าย4มาลบ แล้วก็ผลต่างกำลังสอง อันนี้ทำให้คล่องนะ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองก็ได้หน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลัง ได้ x มี2คำตอบ อันนี้ก็คล้ายๆกันเนาะ แต่ว่าอันนี้สังเกต มันกำลังสองเราก็ถอดแอปได้เลย เพราะว่าการที่ใส่แอปหรือไม่ใส่ก็มีค่าเท่าเดิม เพราะว่ากำลังสองยังไงก็บวกอยู่แล้ว แล้วก็แก้ธรรมดา ฝึกใช้ผลต่างกำลังสองให้คล่อง เดี๋ยวได้ใช้นะ ฝึกให้คล่องนะ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้หน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลัง ที่มามันก็แค่กระจายดูก็ได้ แต่อยากให้ทำไวๆก็ฝึกมองให้ออก อย่างข้อแบบนี้ถามว่าทำยังไง เทคนิคที่เราใช้คือกำลังสองสองฝั่ง แต่ว่าข้อนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เทคนิคนั้นด้วยซ้ำโทษที ข้อนี้เรามองออกเลยเนาะว่ามันถอดได้เลย เพราะว่ารูทยังไงก็เป็นบวกอยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องใส่แอป แล้วก็แก้ธรรมดา โอเคข้อนี้ก็เหมือนกัน มั่นใจว่าบวกอยู่แล้วก็ทำได้เลย สังเกตว่าข้อนี้นะ ถ้าเกิดเราถอดแอปได้เลย เพราะมั่นใจว่าบวก แล้วเราพยายามแก้เนาะ ย้าย1ไปลบ จากนั้นถ้าทำแบบนี้ใส่รูทสองฝั่งคำตอบมันแบบจริงๆก็ถ้าเราใส่รูท safe คำตอบไม่หาย แต่ว่ามันก็ต้องติดแอปอีกทีหนึ่งโจทย์ติดแอปทำมาก็ติดแอปเนาะ มันก็เสียเวลา แนะนำทำอย่างนี้ ก็คือเริ่มเหมือนเดิม พอมาถึงแบบนี้ ย้าย9มาลบ เป็นลบ3กำลังสอง 9คือ3กำลังสองเนาะ แล้วก็ผลต่างกำลังสอง อันนี้มองให้ออก หน้าคือสีแดง หลังคือสีเขียว หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง ก็ได้หน้าบวกหลัง คูณหน้าลบหลัง โอเคเนาะ ข้อนี้ x ก็เป็น1กับลบ5หรือลบ5กับ1ก็ได้ ใช้ผลต่างกำลังสองให้คล่อง อย่างอันนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าแอปไม่มีทางถอดออกมาได้ค่าติดลบ ก็ไม่มีคำตอบ ก็ข้อนี้ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรเนาะ จัดกำลังสองสมบูรณ์ แล้วเราก็จะเห็นว่าข้างในนี้เป็นบวกเสมอ ก็ถอดได้เลย โอเค วิธีนี้แหละเป็นหลักเป็นเรื่องหลักที่อยากให้ทำเป็น ก็อันนี้ fx เท่ากับ 4 เรากำลังสองสองฝั่ง ถามว่าทำไมเราอยากกำลังสองก็คือเราอยากถอดแอป เราจะใช้ข้ออ้างว่าเวลากำลังสองเนาะ ข้อนี้มันกำลังสองได้ไม่ต้องกลัวคำตอบเกิน เพราะมั่นใจว่าเป็นบวกด้วยตัวมันเองทั้งสองฝั่ง ก็ข้อนี้เวลากำลังสองสองฝั่ง เหตุผลที่เราทำก็เพราะว่าเราจะบอกว่าเวลากำลังสองเนี่ยยังไงก็บวกแน่นอนอยู่แล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องใส่แอป โอเคเนาะ เพราะว่า x กำลังสองกับ fx กำลังสองก็มีค่าเท่ากัน เพราะยังไงก็ออกมาเป็นบวก เราเลยใช้ข้ออ้างนี้ในการถอดแอปออก จากนั้นเราก็ย้ายมาฝั่งเดียวกัน ย้าย4กำลังสองมา แล้วก็ผลต่างกำลังสอง แล้วก็ได้คำตอบ ซึ่งถ้าคนคล่องแล้วนะ จากบรรทัดแรกเขายิงตรงมาบรรทัดตรงนี้ได้เลย คือรู้ว่าเดี๋ยวก็กำลังสองสองฝั่ง แล้วก็ย้ายมาฝั่งเดียวกัน แล้วก็ผลต่างกำลังสอง เขาก็เอาสิ่งที่อยู่ข้างในแอปมาบวกเลขอีกฝั่ง คูณกับสิ่งในแอป ลบเลขอีกฝั่งจบ แล้วก็ได้คำตอบ โอเคเนาะ ถ้าคล่องแล้วยิงตรงมาเลย ข้อนี้ก็เหมือนกัน กำลังสองสองฝั่งเพื่อจะใช้ข้ออ้างว่าไม่จำเป็นต้องเขียนแอป เพราะว่ากำลังสองก็เป็นบวกแน่นอนอยู่แล้ว โอเคเนาะ แล้วก็ย้าย2กำลังสองมาลบ ก็ผลต่างกำลังสอง อันนี้มองให้ออก หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองก็ได้หน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลัง จากนั้นก็คิดเลขธรรมดา โอเคเนาะ ซึ่งถ้าคนคล่องแล้วนะ เขายิงตรงมาเลย จากโจทย์มาบรรทัดนี้เลย ก็คือเอาสิ่งที่อยู่ข้างในแอป บวกสิ่งที่อยู่อีกฝั่ง คูณกับสิ่งที่อยู่ข้างในแอป ลบกับสิ่งที่อยู่อีกฝั่ง โอเคไหมก็ต่อมา อันนี้ก็คล้ายๆเดิมเนาะกำลังสองสองฝั่ง แล้วก็แก้ไม่มีอะไร จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่ก็เหมือนกันกำลังสองสองฝั่ง เวลาเราทำเนาะเราระวังนิดหนึ่งเลยอย่าเผลอไปกระจาย เดี๋ยวมันยาว ไม่จำเป็นต้องกระจาย ย้ายมาฝั่งเดียวกัน แล้วก็ผลต่างกำลังสองโอเคไหม ลองหยุดดูว่าทำยังไง นี่ผลต่างกำลังสอง ส่วนอันนี้ข้างหน้า f ข้างหน้า x มันลบอยู่ อย่างที่เราบอกเมื่อกี้แล้วจะให้ไม่มี แล้วก็คูณลบหนึ่งเข้าไปจัดรูป เสร็จแล้วเราก็วาดเส้นจำนวนบวกลบบวกทำต่อเองนะ อันนี้ก็คล้ายๆกันเนาะย้ายไปก่อน คือที่เราไม่กำลังสองเลย เพราะเราไม่มั่นใจว่าฝั่งนี้เป็นบวก ถ้ากำลังสองเลยเดี๋ยวคำตอบมันเกิน เราจำเป็นต้องย้ายไปก่อน คราวนี้เรารู้แล้วว่ามั่นใจว่าบวกสองฝั่ง แล้วก็กำลังสอง แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมเนาะ โอเคไม่มีอะไร ประมาณนี้ก็ถ้าเกิด มีแบบไหนทำไม่ได้อีกก็สงสัยอีกหน่อยแล้วกันเป็นอสมการแบบนี้ ก็เหมือนเดิมก่อนที่จะกำลังสองเช็คทุกครั้งแหละว่าแต่ละฝั่งมั่นใจว่าบวกด้วยตัวมันเองซึ่งอันนี้มั่นใจทั้งสองฝั่ง ก็กำลังสองสองฝั่ง จากนั้นก็ย้ายมาใช้ข้ออ้างก่อนว่าไม่ต้องใส่แอปแล้วเพราะยังไงก็บวกอยู่ดีกำลังสอง ย้ายมาฝั่งเดียวกันแล้วก็ผลต่างกำลังสอง ข้อนี้เราก็ใส่ลบ4กับ4เข้าไป แล้วก็บวกลบบวก หัวขาว โยงหาช่วงลบ เพราะว่ามันน้อยกว่า0จบ ซึ่งถ้าคล่องแล้วนะจากโจทย์ยิงตรงมาบรรทัดนี้เลย ประมาณนี้เนาะลองดูตัวอย่างเพิ่มก็ได้ อันนี้คือยิงตรงมาเลย